เที่ยวอุบลมีความสุขสนุกและปลอดภัย คลิปนี้ชวนมาชมภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ อุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีกันค่ะ อุทยานแห่งชาติผาแต้มมีพื้นที่ประมาณ 340 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่อำเภอโขงเจียม อำเภอศรีเมืองใหม่ อำเภอโพไซ มีอาณาเขตติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งพรมแดน สถานที่ที่น่าสนใจในเขตอุทยานได้แก่ เสาเฉลียง จากถนนขึ้นอุทยานเป็นเสาหินธรรมชาติที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำและลม ด้านบนจะมีผาแต้มและผาขาม ลักษณะเป็นลานหินโล่ง มีพื้นที่ต่อเนื่องกัน และชายขอบเป็นหน้าผาสูง เบื้องล่างคือแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นพรมแดนธรรมชาติกั้นระหว่างไทย และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ผาแต้มถือว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย นักท่องเที่ยวสามารถเดินลงไปเล่นด้านล่าง เพื่อชมภาพเขียนสีโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ อายุไม่ต่ำกว่า 3,000 ปี เป็นภาพเขียนบนผนังหินปรากฏเรียงรายอยู่เป็นระยะ และในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติยังมีผาชนะใด ซึ่งเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม ช่วงฤดูหนาวจะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางเข้ามาแคมปิ้งกันเป็นจำนวนมาก